มือสุงแเหไม่ได้มาเที่วหลายตัวตดกันดังของรายการเสียงไปหลอยจา้ญญาไมอใหญ่เขียงวันหนึ่งเมื่อเขาทำ้บบกัรลองจุดยิบกองในเมืองไทยโดดลืนย้อนว่ากลุ่มเฮ็ดเวลีกลุ่มเฮ็ดไตกากลุ่มต่อเอาเจ้าคือเจรอนเป็นไข่ลุกขึ้นนั่นมาเหตุการณ์วนเมืองลาว่า ว่าจะหูคิงน้ำปิงปอแห้งอะไรคนเมึงเขารักจริงสิดใตวันมาได้ตียิบก่องเสด็จต่อสู้ขึ้นมาสีตะสังมีนำใส่ให้ลูกพึ่งนตั้งคางเขาหิมตัวเขายานสู่ผู้เขียนหอบกอบชลากอบปอวไต้เฮาคานั่น อำใใสิึกเอาเพียนนินมันเป็นสึกอ่นกันหากินเก็บขอนย้อนเงินตีกวนเมืองสรีเลตามาเรี่ยงลูกตับในจุงเจรินการ่านกุยหมักตาเฮาข่าตัวยาวตีนหักไปวนบอ่อต่นนั้นเพราะว่ทาทมเขาเขาราวาเฮามีเงินน่ะเฮามีกองน่ะเขาได้ล่าใช่ไหม พราะว่าว่ามีเงินน,น่ะมีกล่องจ้างเฮ็ดหังจ้างเฮ็ดหิงในก็วางถึงบรรดาตัวใหญ่ไม่มีปัญญาป้อมมีอาจารย์ยันปัญญาญาณตาหํากก็คืยอยสูยว,วูคา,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 าล มีน้อยกลหลายพอหามีเงินมีเงินมาก,ก่อนลืมเบียดผาลูกเพื่นอนเหอนท่าแห่เอามีนออ้อยห่อยด้วยแห่เอาเงินกว่านน่าเพื่อนเจ้าเก่าว่า,าป้ายมามีส่วนโดเป็นเจ้าเก่าแห่ลูกเพื่นอนดับจริงจริงได้อะเขาเนี่ยสวยกว่าคนเมืองไหนมันเงือเไว้ฮะกวรเมืองบางก,ก่อให้คู่เสียูเทียงลูก,ก่อน้ยกาเปินหนมีตีเฮ็ดตีชา อัมมีตีเร่ยนการมึองการนั่องกุยเพื่อนด้วยออกเออวันมาได้จุ้มยิบกองการไตการอุบการละาจื่อเสียงลงสูงนั่นแท้ชั้นเหือนชั้นเหลาชั้นกลางหาวหลายหลายเลยอเมริกันองค์การนาซาอ่านมันกว่านเน,นื้อเรืองเนื้อเล่านั้นยังเคยซุ่มสู่เทียวน้อกว่าเอาภายอุเบกภายหลัง เวก้าไล่เฮ็ดสูหน้ามันอ่ำงามรองการเฮ็ดมันอ่ำงามรองการลักลงพุ่งลงผูสีเลยเออมันไม่ได้มีน้อนทัาไหร่เปิ้ลยิบกองกลางขึ้นมาบอกขอบตูเขาห่าสิกงตดเนี่ยมันเหมือนมีจือมันไว้หลายหลอ่อนหูก่อนไหมอันเรียนกำลังไม่ได้ทอละปอกเปียกปอกเปียกวนาดมีน้อย เปินบรรกรมหาดองหนึ่งจิตสามส้อยซ่องยองมไปนะอามไปนะออกอ๋ออะไรเ็มันมีบอกกอันไเนไเขี้ดที่สังกรรมปองเขีดหลีอามไหมไอ้เจ้าผู้หางเนี่ยสมิวา่าการซีนี่เพราเขาเขีย้ยดหลีไปว่ามันหลีนั่นเป็นข้อาการนี้เขา,ามมอมโม่มันไม่โมเฮหสาหาังปองใหม,มันคือเยอะเพื่อนทัศน์อ่าใจการสี สภาวะเมืองคงการคนจันเตีมจันสูงมันมีเอาไว้นิ้วมือเขาข่าขานิ้วมันเหมือนกันมันเหมือนไหนลองเปลียนปึ้งในจันเจือคือกคนนี่ก็สภาวะมันปีนอดอะไหลเมืองไหนต้งจุงยึดกองกานไทยปีนอดเขาคนโดยวันเหมือนไหเมืองไทยวันทออพันธมิตรโอเยลีอันวะไนั้น มันเป็นอวยดีเฮาว่ามันจวยอีสังเฮาพออามน,นั้นก็มันจวยอยากเอาเพราะว่าจากปานคนเมืองตุขค่าไลกวดไ,ไ,ไล่ผาไลยะกไลรู่ไลตายเิ่นมาทุกมาป้อใน,นเฮือนเฮาเป็นอวยดีเฮาก็ยอกกันแหละจริงนั้นนี่เิ่นเอาตื้อต้งว่าพธมิตรนก็อยดีอันห เสียกดคอไตอันใจะกดคอเฮาเสียตาอข้อมันออกมึงเฮืดำดึงจริงได้ก้อนขบปีดอกไรเปิ้นกดคอไตยอนเปิ้นหมอลุบหลังปีไอแค่ไรช้ำสูสเป็นเจ้าของแผ่นดินสูเป็นปีไอไม่ได้เขาหลุดอยกันนั่นเองความลัสิ่งหวานของผู้เขียนเลื่องชุดมาเปิ้ลเอาเข้าวย่ามันหลายปีเอาเข้าวตั้งหลายเดือน chú con chủ càng mắng mưa trên Yam yên xiang tiếng nơi phù khiến bỏ họp chú nhịp còn tay tiến chân hư lên hắn lai lại quả là bắt đây mướn cóc tàu có lẽ bài ý cụ cơ này dù bắn thì tàu ý nữa thì là sẽ đẹp có chết lại sụp lại mướn tàu lì lý sáng mắn quả phiền phiền mến tàu yếu mắn vẫn chẳng thường yên mãi này chẳng khát cháy này yên ổn bị bán tay quê gà sức đáy văn mến này nhạm sĩ tàu yên sức đáy khai vã chúng đấy vô là hăng quý gà chúng đấy rồi bị đỏ năng lại văn mến này âm sức áo phiền lín mắt mến sức hạ kinh tà yếu loạt tà chúng khẩu yếu lại อันควนเมืองอ่ำไข่ปันลูกล่างลูกล้างเขากว่าเฮ็ดซิก,กว่ากำกงองนั่นวันเมืองเขาบูลลองว่าเอาจิเสียงว่าถ้าสิ่งใดสิ่ลใหากินเข็ดกินอันใจเได้เอาขึ้นเมืองใจเหตุการ์สึตเด่นใจเหตุการ์เมืองเด่ล่อเลยจอเชไล่ลาเดนไล่ลเข็ดกันกว่ากันผ้าเยดีเหมือนกวนขี่ซอกตีนกวนขี่เฮอมีอ ปีนอ้อเไหรหนึ่งวัวหนึ่งคนหนึ่งเจ็บใจเจ็บใจผู้เขียนถ้าเจ็บใจลองไปวัวในไร่เช็ดไตเขาขึ้นเนี่ยคำฟ้องเลยเกิดปินกวนมาตายออกจากนึงเมืองกระเดียนเนี่ยไปหันกับนั้นปีนอ้อเท่ไหร่ทางสี่อสุส่มอายเบนห้าจุมยิบกอกงการไต่สุ่มยักแย็บจำด้วยข้อห้าอ่านบล เกิดมากำลังสวยเอาเป็นปัจจุบันดีแล้วโมเลีวฮะอ่ำโม่ผู้โดเซียท่านาตื้อโมค้านกันฮะนาให้ควายตัวนึงฮะทนเยอกับสูยเนยวะเนี่ยเออไล่ที่เราไม่ยอกินน้ำไล่อบไล่ลาเตกกำผิวที่เนี่ยกำเมื่งเออคือเสือเขาเนี่คือส่าฮะมันเลยคือกุนฮะเฮ็ดอะไรอ๊อกโอ้ตันเบิร์ฮะ จะว่าเวยกโตซาคู่โดก็ลี่โดวกวลีู่โดมโดเาเร็วเส็จพอ่อเนขัดเจให้ยังเขยงอะเวกถึงมามาเร็วก็ไม่เอาผู่โดู้้คิงอันเียู่โดคู้างอีสังมีนอ,อนลหลมันหลีอายเริ่นทนุนอันไหนหาสิได้ ปอราะเหตแต่ปียองสลายสลายองกะเปียนมอกระานสิเร็กจยาเจ้าเขาเขียนอะไรพวนหูเขาจ้าเจ้าสิจเจ้าฮันเขาไออันยองนั่นก็จันมันเตี่ยมเหมือนกันกระด้านปุ๋ยเอ้เอ้สิริกไตเอาจุดปี้นก็เซียนเซียนไอเพียงโคตายอะไรพวกนี้อย่างไรด้วยอะไรพี่เดียวเขาย่างเขา รักแข่งเขาเจริญเขาหาผบเพร,ราไม่นี่มาเมือเ่อไรก็เป็นอินเชีงยงเยอะมากกัได้เป็นขัดใจมกากกันได้พอมียืง่งอนันยืงหมายอันใครหอดใครอะไรใครเปิดเลยใครถึงเนี่ยมันเหตุการณ์อะไรเดียว้วนก็เหมืนอนกันยีนเลยส่วนตัวก็เป็นกว่าไล่นั้นพี่นออา้าั้งหล่วนด้วยไตอันว่าเนี่ยมอกก็ได้ก็ค่ะจุ๊ยยุกกว่าไตเนี่ย เมืออม่อวัน้านจุมยิบกองกางไต้เมอการโมป้าป่าดีการมือร่วมพงล่มผูอยู่ๆวันละตีนยดตีหนึ่งสุม้มอายตัวอายผัวอาย,อายลูกวันนั้นเกิดห้าพกเหลือนนั้นห้อันในห้าไล่เอาว่านเอามือไล่เอาขึ้นจึงไต้นเนี่ยอันไต้ห้าเดีวขึ้นไหลถ้าในหมกจ่าเท่านห้วันไต้เอาไปออกว่านอาานอกมืออิ่มมือการมืออิ่มมือการซึ้ยอย้อนบนหันไล่เฮ็ดไล่ยอยู่ไล่กิน หลกักมิวเหี้ยมิวการสึกการมึงคือหนนะ้าอันวกวนมึงอิ่มมือทอนหยอาาดไล่เฮี้ยสุจะได้นเนี่ยจะต้องิดวกวนมึงอีสักเป็น,นห,ห,หันมาตาตาอ๋อเนี่ยฮะกุณหลวงเขาว่าเดี๋ยวขึ้นเมืองไตนะ้นี่ยลายหลักมิได้กันอัน,น,น,นก่อยเฮีดไม่ได้ฮะพูดอย่างทำอ,อย่างปีนอาละไร กว่าจะห oh ah eh ู Freeze, ูขิงน้ำปิง่อแห้งยักไปหูดดูททนก่อนเน่ยว่าหังห่าอุยหลีเขาอะอุยเกาะเขาอะแตูดหรือว่าเป็นเอาขิงขาข้าวยำนั่นเสียสร้างอินเฮียงสร้างกองสร้างการสร้างกวนพอมีสิ่งอย่ง้วมอเขาเลยเตีวันหนึ่งเขาเลยลืมเบ็ดเขาเลยเมาอ๋อเนี่ยมั่วฮะฮะออกกวนอะออกหัง คือต้องการสิไกใดสิ่พอมีวัตรบัอรมริกันได้ขี่คือมีบินคำคุณกรรมพาเขากปเนาะข้างหันหน้าปีนอ่อนนัไหลามอกต้นสลายยองตะปีตะปียองสลามันเมันปึงอันนี้ครับนั่นโจรผงวะฮะการเมืองการใต้คืบหน้าก็มาย้อนเข้าสาราย้อนเงินอ่ยย้อนกวนเอ่ะ อาห้องกวนดีนั่นดีในปางกลุ่มที่นั่นนั่นที่ไหนอะปางกลุ่มอะไรก็เหลือสิเก็บขวานเหลือสิย้อนควนมันมีหางนันคึ้สินะน้ำมันไข่ว่าน้ำมันไข่ไข่ลาความสัม่นเตียมใช่ได้เทียมอะไรเฮ็ดสุนเนี่ยเออทวนเนี่ยอามใจสิเอาเพียงนิ้นมันเหมืนสิกหากินตามันอยู่ไล่ตามันอยู่ลอด แต่เขาอาชาติมันหดถึงมันปวดเท่าเฮ้บไม่ได้ซักขวันเต้ากันาน,น,า,นานม,านมั้ยเนี่ยเขาได้ลาบากุ้นมือเวลาบาก็เยาะคำหู้หังเขายึดกองกาลางให้ได้ลา่าเดียวขึ้นมึงในเรื่อง,ง,ง,งนั้นเรืนะ่องไั้นก็เยาะน่ะคำนั้นก็อุย้ยหลีเขาตับจุม๊มเขาปีน้องเขาว่าเบากว้าทีา่ไหนก็ได้ไม่เจอครัง้งอ่ะเออเออสลายยองตะ้ปีตะ้ปียองสลาย แต่ปีอุมมาก,กอะันนนั้นมันกว่าไล่ในทดีเดีาายพี่น้องทั้งหลายไล่เี็ดวันมันนี่ป้อเป็นศึกเตตพี่เขาขึ้นมือเี่เอาขึ้นเขียนดินจึงได้เลยมันอยู่วงจมไมันหรอนำ่งก็ตั้งเขียนลุงเหรียญออกออกไปวันนั้นการมึงมันได้เลเี้ยดกว่างไก่สีเนีเขาจะได้ได้พอเขาขามาต้วย เอาคู่ของสภาว่ะมึงได้จ่อยกันขายเครับพี่น้องเราก็ขายมหมก็ขายเพราะป่านเขาเป็นเจ้าของแผ่นลินใครเอาไอ้สังกินก็ไรเนี่วุ้นมองเนี่ยียุใจแล้วด้วยเหละบางมี่เฮียดับผิดมีเงินก่อนหมอใช่มีเงินมากกว่าตัวเขาดีผู้ใหญ่ก็เลยคนหนึ่งคนหลุงก็เลยคนหนึ่งผู้กวนตับจุ่มเจ้าเจ้าหนึ่ง เอาไว้เฮือนนาทีคุณพ่อหาเจ้าเก่าลูกล่างนางมีเจ้าเก่านาเฮือนเจ้าเก่ามีเงินอ่ำหมอจะอะไรของมันผิดหลงผิดหลงังพอคนเหตุการณ์หลบพื้นเด้เนี่ยมันมีเหง่อล่าหนะหมื่นล่าหนะปีได้ๆเงินมากนรายซื้อมากองลายๆล,ลูกหกศูนย์ไดก็หือปีกอยไดก็หือเป็นปนนับตั๋วสอนเรื่องไรเสิยเลย จูย่ยันเชียงตาเขายินยายเลยเขาจะได้พอมีเงินมาว่าหาอะไรมาก,ก่อาเงินเก่าเนี่ยเดี๋ว่าซื้อเ,นนเ,นเ,นเออป็นอะไรงนีไเออปีนออนั้งหลายพี่แอเกิดมาได้หลายกีฮะสองปีพี่ดอขา,าเดือย่ยางเขาข้าใจมา่มกับิงเดียวมีถึงจันร์โดนเจ้าอีเขาคข่าใจ่มกพเหิงอีอเอารักันอาบีตับซึ้อรแข่งข่าใจกา่กห ข้างเขาได้เลียดเลียดเขานล่วเขาได้ว่าใต้ดินเงือทนซุ่มเมืองเหมือนเขาเนือก็บาสีเจ็ดสวยงไปแบบหูดูสวยมากันมดเลยเมื่อเดียวมันเลยฮียงซึ่งว่าตรงนึงในเมืองใต้เทียงลูกบ้านหลองสูงหันละห้าตีในแน่ข้างเฮียงกองเฮียงกลางถึงแล้วมันไม่ได้ซุ่มอายอ่ะเอออันควรเมืองสร้างขวานมันสะได้ซุ่มีเงินหลังสูงซื้อระดับกองกลางตอดิขีบบ้านขีบเมืองขีบแผ่นดินห้มีเงินก็ซ้ำไปหมอเจ้าเทียงมืกบกันยังเจ้าพิธีเทียง นั่นมันเดียหรือซิกไตเนี่ยมันมีเหงี่ยวพี่ดอวนั่งไหลไลน์ลูกพื้นเขาวันเมื่อไดปอตรวยดีๆกลางวันไหนพี่ดอวนั่งไหลเอามีกลางวันขึ้นหน้าตั้งออกกลางวันตกะปีกลางหึงลงกว่าจิงตกหน้าตั้งตกเอาไว้กับนในเช้านี้พี่ดอวขาก็ดดีหัวเงาลายไตนั่นอ่ำใจกลางวันขึ้นเล้วยกะด้วยมือเหลือได้เหมือนกลางวันต๊ะไปเนี่ยใช่ไหม ตีหลับร้อยลองเพระาะว่าจะปันไตเขาอันหนุ่ยยามเดี๋ยวมันเปลี่ยนกว่าลายนั่นเอาไว้อันในลองลูกพื้นไต้ซึ่งไตอันว่าน,นั้นเหียหละมาจากเนื่อดินได้แหละพี่ดาวเขาบอได้ผีเดียวเขาเกิดมาสองปียางเขากึงกลางมีกองมีกลางเป๊ะเลยกองมีโดนมีขึงอีอเขาเจอีอเขาข้างเขา ว่าเขาเมืองลาเขามีเรออาขึ้นเยอะมาช่มยยึดความกันใต้ไหมออป,ปีนหรอตั้งหลายพอเปลี่ยนกลางวันก็ใจ,จกลางวันขึ้นเอยอย้อนเปรีว่าสลายย้อนตะปีตะปีอย้อนสลายเอาคนเก่าคนเก๋ใะได้มีอะไรมีอ้อใจจ้าหน้าเขียนลา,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 ายยอ้อนเงนกว่าใช่ไหมโมเลกไลน์นะครับนะตับสูมีผูกกัดเขียนลา,นา,นายก็มีดรอรหุยเขียนลายก็มีน้ำกัดกับเฮยสั่งอันนั้นอันไหนอะไรจะเห็นมีฮะ ไดจะมีกองการไตได้เขาหลุดไหมเนี่ยผมเลียสีเขาอันเขาหลุดแล้วอันเป็นงือสีเขาก็ได้คุยเขาหลุใจกินนั่นนะเคยเรียนร่วมหลังเขาผมรวมวันปีน้องดางหลายหนึ่งวนหนึ่งคนหนึ่งเจียบเสร็ไล่เฮียดวันมาได้ได้ปีดองเขาวนได้บักอ่ำใจกลางวันขึ้นกวยกับเป็นกลางวันไก่หูลอยไม่ได้ไล่ขึ้นไตไหนมาไล่ไหนอ๋อจะว่าเชี่ยเขาค่ะเข้าหันอ่ะ ปู่เขาหันเขาปู่เมียเขาหันเขาถึงมาปานเขาในการดึงหันเขาไล่เช็ดของเขาไปวันของเขาเหมือนไหนหม่เั็กและวแล้วอุบลราชธานีเขาเลยเจ้าเลื้อนเจ้าหล่าหลายๆอย่างว่าฮะหรือกะเขาที่อยู่เขาตับลวมที่หนึ่งเดียวพี่น้องทั้งหลายเอออันนี้ก็หันกันในเรื่องเลยเฉียเขาเรื่องซิ่งเสด็จเนกเนวันเนื้ออายุอลอย ตีมึงต่ำตึงจีล่างว่าไส้ขาวผ้าวันวิ่งนังึงจีล่างที่ไหนล่ะปอดของเปิ้นปี้นี้น้ำกัดคัตถ์ป้นสวนเลียตไตการเขา้าตึ๊กการเขายื้อในน้ำกัดคัตถ์ในเปลี่ยนในเออเนี่ยปืนตึกนีเขาเปิน้นยื้อนี่เขาให้เขาผู้ลองเปิน้นพอเขาผู้ลองเปิ้นก็เขากูา่กกว่าในเทียง,งยินก็เปียก ยายว่ามือนเต่าและเข่าอยู่นั้นทำยังไงเองอ,เอไม่ได้เป็นกว่านที่หนักลอยๆออกออตามผู้เดไปเพื่อนนั่งกันเพื่อนเี็ดนี้เพื่อนตึกนนี้เพื่อนยืนนี้ย่างเดียวที่เาขาขนานเฉลียเขาใส่เขามาตึ้นใส่ใ่เฮียนซึ่งสงยื้อหลายวันทับกันหลายสิยงกองสิงบักเตี้ยบวาดัางึ้นมารัางวันปั้นตาสีเทียมเฮียนเข้ามาอย่าไปว่าดีถอย ย้อนเป็นขครนีนจุมยิบก,กองการไตอันอําผู้ลองของึูงนางการเมืองเลยอันมีดังขัดใจอันเหมือนสัง่งกันงูปีนอกอะไรสู่คนมึงสู่วนไตเฮาดังหลายมุงมองเขาฮะสิไตที่ได้บิดีปึงของคนมึงได้ะไรเอาขึ้นเขียนดินมาไหนใจเยอะเขาเล,ลายฮะเครื่องไม่เคืองือเขา ลายหลักความเขาลายเ e ียเขาปีน n เขาวันนั่นเอมุมมวงอะไรฮะใจเออะไรฮะปุมิใจในฮะเดี๋ยวขึ้นเมืองไทยไล่ในฮะเดี๋ยวขึ้นเพียงนินพอคนเมืองลันมาซืหากินเนี่ยสูงเนี่ยอย่ามีเพี้ยนใจสูหากินมันก็ก็เท่าเดียงทางารุ่นันสูงาหยิบซึกออเฮ็ดกินกับทีจาานะครับมันบดเท่าเลยเออปีน้ามันดีนะก็ไม่ได้ ผู้เขียนว่าหอบตัวหฮ้ยซ้ำไปหาไร่ข้อมูมดิทดิ๊ไปเกียนเข็งดิ๊ดิ๊ไปคัดใจดิ๊ด่๊ดอเล่เจ้าเจ้ไว้ดีเขาปีดองเขาเชียงอินเหมือนมาลาเขาเมื่อเก่าหัวน้อจอมเหมือนเพา่ปนั่นแหะไว้ก่อลดีตาก่อลีนั่นมันเยาคุณอะไรตรงทางปี้องเขาฝากแชร์เป็นพี่รายการจุ้มสิตรานึ่งส่งมันเขาละจุ้มแล้วก็โยกโส่งบ้านเขา 毛送他。